ยังไม่หนำใจนะครับนายโจไบเดนจ่ออัดฉีดแพ็กเกจใหม่ สาม trillion หรือว่า สาม ล้านล้านนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้จัดไปแล้ว หนึ่งจุดเก้า นะฮะ การอัดฉีดเงินมากมายมหาศาลขนาดนี้จะดันเศรษฐกิจไปได้ไกลแค่ไหน หรือว่าเงินจะกลายเป็นเศษกระดาษแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวคริสจะเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
ดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยถึงเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนไปด้วยกันนะครับ วันนี้เนี่ยจะเสนอคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของเงินดอลลาร์สหรัฐกับนโยบายการอัดฉีดครั้งใหม่ สาม trillion ของนายโจไบเดนนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่เรื่องที่ Amazing ผิดแผกอะไรนะ เพราะว่านี้เป็นโครงการที่อยู่ในนโยบายหาเสียงของโจไบเดนตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ คือแบ่งเป็นสองก้อนครับ อันแรกเนี่ยคือ หนึ่งจุดเก้า trillion ที่แจกเป็นเงินนะครับใส่มือประชาชนเอาไปช้อปปิ้งเลยนะฮะ ก็เป็นเงินนู่นนี่นั่นนะครับ ก็แจกประชาชนไปเลยนะครับสองเนี่ยนะครับในตัวสาม trillion เนี่ยอาจฉีดในพวกโครงสร้างพื้นฐานทำทุ่นทำนี่ถนนหนทาง โครงสร้างทางภาครัฐอะไรก็ว่ากันไปครับ จากเนื้อหาที่มาข่าวเนี่ยครับก็บอกว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกถนนนะครับแล้วก็สะพานนะ road แล้วก็ bridge นะครับเอาจริงเนี่ยหลายคนก็สงสัยว่าทำไมรวยจังนะครับเอาเงินมาจากไหนกันเยอะแยะนะครับแต่ต้องพูดถึงก่อนหน้านี้ก่อนว่าโควิดเนี่ยมันกระทบต่อประเทศหลายประเทศทั่วโลกจริงๆนะครับแล้วก็เศรษฐกิจก็ตกต่ำอัตราการว่างงานเนี่ยก็สูงมากๆแล้วนะครับและต้องการเงินก้อนใหม่มาอัดฉีดเพื่อเรียกความมั่นใจนะครับให้นึกภาพถึงประเทศไทยของเราก็ได้ครับแบบว่าเอ้ยเศรษฐกิจไม่ดีอ่ะกระตุ้นจากทางภาครัฐก็จำเป็นนะครับเราก็เลยเห็นพวกการทำถนนทำสะพานกันให้ลืมล่ำอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะครับซึ่งรัฐบาลเนี่ยก็ลงทุนในพวกโครงสร้างพื้นฐานและก็กระตุ้นการจ้างงานถูกไหมพอจ้างงานเงินจากรัฐบาลลงไปยังประชาชนที่อยู่ในบริเวณนั้น หรือคนงานที่ทำงานสิ่งก่อสร้างพวกนี้ครับก็จะกระจายไปช้อปปิ้งซื้อของในชุมชนนั้นด้วยครับเป็นแบบแผนที่รัฐบาลหลายประเทศทั่วโลกก็ทำกันนะครับซึ่งแพ็กเกจนะก็มีคนมาต่อต้านเหมือนกันนะครับไม่ใช่ทุกคนจะไฟเขียวผ่านตลอดเห็นดีด้วยหมดนะครับเพราะเป็นเงินก้อนมหาศาลครับเอาจริงหลายคนก็งงว่าไอ้สาม trillion หรือไอ้ หนึ่งจุดเก้า trillion ที่ก่อนหน้านี้มันเยอะขนาดไหนนะครับคือบอกก่อนว่าในปีที่แล้วเนี่ยงบประมาณในการควบคุมโควิดเนี่ยครับหรือช่วยเหลือเนี่ยประมาณ เก้าร้อย billion หรือว่า เก้าแสนล้านนะครับแต่วันนี้เนี่ยเริ่มต้นตัดไปแล้ว หนึ่งจุดเก้า วันนี้เอาอีกสาม trillion เนี่ยคือมันมหาศาลมากเลยนะครับนักเศรษฐศาสตร์คนดังครับนายลอเรนซ์ซัมเมอร์เนี่ยนะครับก็เป็นที่ปรึกษาด้วยนะเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันเกินไปหรือเปล่ามันไม่มีความจำเป็นต้องอัดฉีดอะไรขนาดนั้นเลยนะครับแล้วตอนนี้เงินที่อัดฉีดสู่ประชาชนเนี่ยเขาก็เอาไปเก็บเอาไปออมก็ไม่ได้กระตุ้นการใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วคนก็มีเงินที่เหลือมากพอแล้วครับคือจริงอยู่ว่าประชาชนเนี่ยครับรับผลกระทบจากการตกงานก็จริงนะครับเหมือนติดลบสักหนึ่งเลยแต่ว่าเงินที่ได้รับมาเนี่ยอาจจะเป็นยี่สิบอะครับแปลว่ามันเกินพอแล้วสำหรับประชาชนครับซึ่งเงินพวกนี้ก็มีต้นทุนมีที่มาที่ไปนะครับก็ไปออกที่ไหนดีล่ะ ชัดเจนครับก็เก็บภาษีมากขึ้นไงครับซึ่งในการเก็บภาษีคนรวยเนี่ยนะครับการเก็บ tax เนี่ยในนโยบายของโจไบเดนเนี่ยก็ชัดเจนนะว่าจะเก็บภาษีคนรวยมากขึ้นครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่กดดันตลาดทุนตลาดหุ้นด้วยนะครับถ้าบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยโดนขูดภาษีมากขึ้นมากขึ้นปรับอัตรามากขึ้นเนี่ยทำให้รายได้เขาอาจจะลดลงไปด้วยครับและต้องอย่าลืมว่ามันมีบริษัท zombie company มากมายที่แบบหนี้เก่ายังจ่ายไม่ได้เลยหนี้โควิดมาก็หนักหน่วงเข้าไปอีกครับแถมถ้าโดนเก็บภาษีอีกโอ้โหไม่อยากจะคิดเลยว่าตลาดหุ้นอเมริกาจะเป็นอย่างไรนะครับเอาจริงหากพูดถึงเรื่องการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยสร้างถนนสร้างสะพานอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ดูทื่อๆซะทีเดียวนะหลายคนคิดว่าเอ้ยทำไมเอาเงินไปสร้างถนนทำคอนกรีตมันจะได้เรื่องเหรอจะเพิ่ม productivity ได้มากหรือเปล่านะครับซึ่งเหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นในเยอรมันแล้วนะที่แบบสมัยสงครามโลกตอนฮิตเลอร์นะครับตอนนั้นเยอรมันเนี่ยก็เข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจตกต่ำเป็นอย่างมากนะครับและฮิตเลอร์เนี่ยก็ทำการ boost นะครับหรือว่ากระตุ้นการจ้างงานขึ้นมาอย่างดีเลยครับทางฮิตเลอร์เนี่ยครับก็ได้การกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการทำคล้ายๆกันนะครับก็กระตุ้นการจ้างงานผ่านโครงสร้างพื้นฐานต่างๆอัดฉีดก่อสร้างนู่นรถถนนหนทางนะครับคือก่อนทำนโยบายนี้ครับการว่างงานของทางเยอรมันเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่พอทำปุ๊บเนี่ยโอ้โหการว่างงานหายเกลี้ยงเลยทุกคนมีงานทำหมดเลยครับภายใน ห้า ปีนะครับแล้วก็การเติบโตของ จี ดี พี เนี่ยนะครับ Real Growth Average เติบโตต่อปี แปดเปอร์เซ็นต์ ทุกปีแล้วตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามสี่ ถึง หนึ่งเก้าสามแปด ครับตัวเลขดัชนีต่างๆนะครับทั้งตลาดทุนตลาดหุ้นรายได้ต่อหัวของเอ่อในคนเยอรมันเนี่ยก็เติบโตอย่างเห็นได้ชัดนะครับดังนั้นเนี่ยจะหากมาบอกว่าเฮ้ยเจ้าไบเดนจะสร้างตึกสร้างบ้านสร้างหินสร้างปูนอัดฉีดสาม trillion เนี่ยมีเหตุผลเหมือนกันครับไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับแต่สิ่งที่น่าตั้งคำถามไปมากกว่านั้นเนี่ยนั่นก็คือว่าจำนวนเงินมากขนาดนี้เนี่ยกับอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยนะครับมันคุ้มค่าจริงหรือเปล่าครับอัดฉีดเงินไปเงินมันกระตุ้นได้มากแค่ไหนหรือแม้กระทั่งเงินเนี่ยมันละลายแม่น้ำไปหรือเปล่านะครับซึ่งมีบทวิเคราะห์หนึ่งเนี่ยเกี่ยวกับการอัดฉีดเงินมันนี่ลงไปในระบบของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับยิวนะฮะในระยะสั้นเนี่ยนะครับได้ยิวต่ำมากนะครับแต่ระยะยาวเนี่ยเริ่มสูงแล้วแปลว่าคนเนี่ยเริ่มที่จะเทหนี้มากขึ้นครับประกอบกับว่าตอนนี้เนี่ยมีการอัดฉีดเงินเข้าระบบในตัว เอ็ม ทู มากมายมหาศาลนะครับดูจากกราฟสีส้มๆเนี่ยครับขึ้นปี๊ดข้างบนเลยครับแต่ว่าการหมุนเวียนของเงินเนี่ยก็ต่ำลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยครับสวนทางกันอย่างชัดเจนครับซึ่งการคาดการณ์อัตราการเติบโตของ จี ดี พี ในประเทศอเมริกานะครับในปีนี้นะก็คิดว่าจะ rebound กลับมาถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ จากการคาดการณ์ของ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับแต่ก็อย่าลืมว่าตอนนี้เนี่ย จี ดี พี ของสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ trillion นั่นเองนะครับเติบโต แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ ยี่สิบ trillion ก็จะมา หนึ่งจุดหก trillion ไหม แปด สอง สิบหก สิบ หนึ่งจุดหก trillion นะครับหมายความว่าเฮ้ยเขาคาดการณ์ว่า จี ดี พี จะเติบโตมา หนึ่งจุดหก นะแต่คุณเห็นไหมครับว่าการอัดฉีดเงินเนี่ยคือ ห้า trillion นะครับก็คิดง่ายๆครับเอาเงินห้าอ่ะกู้มาห้านะครับได้ผลตอบแทน หนึ่งจุดหก อ่ะคุณว่ามัน make sense ไหมครับซึ่งนักวิเคราะห์หลายคนกำลังมองว่านะครับการอัดฉีดเงินของอเมริกาเนี่ยนะครับเป็นเงินที่ไม่ค่อยได้สร้าง productivity หรือไม่ได้ก่อเกิด คุณประโยชน์ที่แท้จริงนะครับอัดไปเท่าไหร่ได้กลับคืนมาน้อยกว่านะครับมีคนตั้งฉายาให้เงินอเมริกาว่า walking dead money นะครับหรือว่าเงินที่เป็นซอมบี้นะฮะอัดฉีดอะไรเนี่ยก็ไม่ค่อยจะขึ้นกลับมาแล้วนะครับซึ่งมันก็เป็นความจริงนะถ้าเราไปดูในตัวตัว real rate นะครับอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยนะครับช่วงหลังๆเนี่ยอเมริกาเนี่ยก็มีอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงติดลบนะครับการที่มันติดลบเนี่ยมันหมายความว่าเงินที่กู้ออกมาเนี่ยมันสร้าง productivity เนี่ยได้น้อยกว่าจำนวนเงินที่กู้ออกมานะครับหมายถึงว่าหักลบเงินเฟ้อแล้วเนี่ยขาดทุนนะครับว่างั้นก็ได้ครับในทางกลับกันประเทศในกลุ่มเอเชียหรือแม้กระทั่งจีนเองเนี่ยยังมี real rate ที่เป็นบวกอยู่นะครับหมายถึงประเทศเขาเนี่ยยังสร้าง productivity ได้เป็นบวกชนะเงินเฟ้อได้อยู่ครับเอาจริงเนี่ยการอัดฉีดเงินจำนวนสาม trillion เนี่ยอย่างที่เราบอกไปว่ามหาศาลมากๆนะครับนักวิเคราะห์หลายคนเนี่ยก็มองว่ายังไงเฟดเนี่ยหรือว่าทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องพยายามผลักดันให้เกิดเงินเฟ้ออย่างแน่นอนนะครับซึ่งเงินเฟ้อเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วแต่ไม่รู้จะเฟ้อเท่าไหร่และหลายคนก็ประเมินว่าเงินเฟ้อก็ดีไงดีกว่าเงินฝืดนะครับแต่นักวิเคราะห์คนหนึ่งนะครับในกฎของเซเว่นแมนเนี่ยครับก็บอกว่ารู้หรือเปล่าว่าตอนที่มันเกิดเงินเฟ้อในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์น่ะใช้เวลากว่า ยี่สิบห้า ปีนะตลาดหุ้นจะกลับเข้าไปจุดเดิมนะครับแต่เขาใช้คำว่ากลับไปจุดเดิมหลังจากหักเรื่องของเงินเฟ้อแล้วนะครับซึ่งถ้าเราไปดูในตอนนั้นเนี่ยที่จริงมันไม่ได้ถึง ยี่สิบห้า ปีหรอกนะครับที่ตลาดหุ้น rebound เนี่ยแต่ว่าถ้าหักเงินเฟ้อแล้วเนี่ยมัน ยี่สิบห้า ปีกว่าถึงจุดจุดเดิมนะครับก็จะบอกว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าตลาดหุ้นจะดูเติบโตดูเติบโตนะแต่ valuation ที่แท้จริงเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงจุดที่มันควรจะเป็นก็ได้ครับยกอย่างเช่นในเวเนซุเอลาก็ตามครับที่แบบว่าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเงินเฟ้อ hyperinflation ทุกอย่างพังพินาศหมดแต่ตลาดหุ้นของเวเนเติบโตนะครับแต่ถ้าเขาหักเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยมูลค่าของเงินแล้วเนี่ยตลาดหุ้นหรือว่าบริษัทเนี่ยมูลค่าลดลงนั่นเองครับซึ่งนักวิเคราะห์ยังบอกอีกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยในสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับรัฐต่างๆเนี่ยมีหนี้สินค่อนข้างมากมายบานเบอะนะฮะแล้วก็การกู้หนี้ยืมสินของทางรัฐบาลเนี่ยนะครับก็ได้เฟดนั่นแหละเป็นคนที่อัดฉีดเข้ามาครับคือเมื่อก่อนเนี่ยครับจะกู้เงินสักหนึ่ง trillion เนี่ยนะครับถามแล้วถามอีกยกมือแล้วยกมืออีกแต่วันนี้เนี่ยทุกอย่างก็จะผ่านฉลุยครับอีกทั้งก็ยังบอกนะครับว่าในรัฐต่างๆนานาของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับก็มีความงอนแง่นอยู่แล้วนะครับแล้วก็พยายามจะเอาเงินต่างๆเนี่ยมาอุดหนุนมา bail out พวกรัฐที่มีความเสี่ยงจะเป็นรัฐที่ล้มเหลวครับดังนั้นเนี่ยจะเห็นภาพนะครับว่าการเกิดเงินเฟ้อยังไงก็มาแน่นอนนะครับทำไมถึงพูดอย่างนั้นครับคืออย่างแรกเนี่ยนะครับรัฐบาลสหรัฐเนี่ยอัดฉีดเงินเข้ามาอย่างหนักหน่วงและเป็นก้อนที่มหาศาลมากแต่ผลักดัน จี ดี พี ได้ค่อนข้างน้อยมากนะครับหากมองอีกมุมนึงคือว่าพลังอำนาจของเงินเนี่ยนะครับมันมีอำนาจที่น้อยลงไปเรื่อยๆนะครับหรือเรียกว่า walking dead money เงินซอมบี้อ่ะที่แบบอัดไปเหอะไม่รู้สึกอะไรแต่พอไม่รู้สึกอารมณ์เหมือนดื้อยาครับมึงคุณใช้เงินเท่านี้ปุ๊บมันไม่หายอ่ะเศรษฐกิจไม่กลับมาคุณต้องทุ่มเงินก้อนใหม่อัดลงไปอีกครับอัดลงไปอีกมันก็ทำให้เกิดเงินเฟ้อนั่นเองครับซึ่งหลายคนเลยประเมินเงินเฟ้อต่ำนะครับแต่รู้ไหมว่าตอนนี้เกิดเงินเฟ้อในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เนี่ยทางตลาดหุ้นเนี่ยไม่ได้กลับมาประมาณ ยี่สิบห้า ปีนะแปลว่าเงินเฟ้อเองก็มีความรุนแรงเหมือนกันนะครับถึงแม้มันจะน้อยกว่าเงินฝืดก็ตามแต่ว่ามันถูกพลางด้วยราคาที่ดูเฮ้ยมันเติบโตกลับมาจากตลาดหุ้นนี่หว่าแต่ความจริงแล้วมัน ถูกพลางด้วยราคา เพราะว่าเงินมันต่ำกว่ามูลค่านั่นเองครับดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นการเสื่อมค่าหรือว่าการเสีย power ของเงินเร็วกว่าที่คิดก็ได้นะครับ แล้วสัญญาณต่างๆต้องรีบจับตาดูให้ดีเลยนะครับ อย่าลืมนะกระจายความเสี่ยงดูแลความมั่งคั่งของคุณด้วยเนาะก็สรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะคืออย่างแรกเนี่ยโจไบเดนเนาะออกแพ็กเกจสาม trillion ขึ้นมาเนี่ยครับถือว่ามหาศาลไม่จะมหาศาลยังไงนะครับแล้วก็ลงในพวกโครงสร้างพื้นฐานเช่นสะพานถนนโครงสร้างต่างๆนานาเนี่ยแหละครับก่อสร้างนี่แหละครับคล้ายๆบ้านเราเลยนะครับหากมองจริงๆตัวเลขห้า trillion ที่รวมจากการอัดฉีดรอบที่แล้วเนี่ยถือว่าหนักมากๆนะครับและสหรัฐอเมริกาเนี่ยคาดการณ์จะโตเพียงแค่ แปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง แปดเปอร์เซ็นต์ของ ยี่สิบ trillion เพียงแค่ หนึ่งจุดหก ล้านล้านเองครับหมายความว่าอัดฉีดห้าแต่คาดหวังการเติบโตเพียงแค่ หนึ่งจุดหก ครับมันก็ดูว่าเงินที่อัดฉีดลงไปเนี่ยดูไม่ค่อย make sense ไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่ครับนักวิเคราะห์หลายคนก็เลยมองว่า power ของเงินดอลลาร์เนี่ยเริ่มอ่อนค่าไปเรื่อยๆหรือเปล่าเสื่อมอำนาจไปมากขึ้นหรือเปล่านะครับหลังจากเห็นว่าอัดฉีดเงินไปได้กลับมาน้อยกว่าหรือแม้กระทั่ง real rate เนี่ยนะครับ real yield เนี่ยยังติดลบอยู่เลยครับแต่เงินเนี่ยไม่ได้ออกมาจากอากาศนะครับมันก็ต้องมีที่มาเนาะทางรัฐบาลสหรัฐก็ทำการเพิ่มนะครับเก็บ tax คนรวยเก็บภาษีคนรวยเนี่ยนะครับมันอาจจะไปกดดันเรื่องของตลาดหุ้นให้ทรุดหนักก็ได้เพราะปีที่แล้วตลาดหุ้นเติบโตมาอย่างรุนแรงจริงๆนะครับแต่ถ้ามีการเก็บภาษีเจอโควิดอีกมันอาจจะยืนตรงนี้ได้หรือเปล่าต้องไปใช้ความคิดการตัดสินใจเอาเองนะครับสรุปคลิปนี้ก็อย่างที่บอกครับอยู่ในสถานการณ์ที่อ่อนไหวมากนะครับแต่ว่ามีเงินอัดฉีดเข้ามามหาศาลก็ต้องรอดูว่าเฮ้ยการหมุนเวียนของเงินจะกลับมาและเงินเฟ้อจะกลับมารุนแรงดังที่แบบเอาอยู่ไหมก็ต้องจับตารอดูนะครับขอบคุณที่คุณนั่งฟังจนจบนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะแต่ถ้าใครเป็นนักลงทุนนะครับต้องการคอนเทนต์ข้อมูลเชิงลึกบทวิเคราะห์ที่เป็น research ระดับโลกเนี่ยนะครับทั้งเรื่องการทุน macro ทองคำแล้วก็คริปโตเคอเรนซีที่ผมเพิ่งไป subscription มาเนี่ยนะครับก็สมัครห้องเรียนวงในได้เพียงแค่หนึ่งร้อยสิบบาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่าเข้าถึง research หลักแสนต่อปีได้นะครับก็ถือว่าเอามาแชร์กันไม่อยากเรียกว่าขายแต่เรียกว่ามาแชร์กันหน่อยครับจากสับตัวแพงๆขึ้นแล้วเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเหมือนเดิมนะครับขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนตลอดนะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.